แฟนหงส์เศร้า คีนบอก คล็อปป์คิดมาดีแล้ว ก่อนชมคลิป รบกวน กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แฟนหงส์เศร้า คีนบอก คล็อปป์คิดมาดีแล้ว รอยคีนให้คำตัดสินอย่างตรงไปตรงมา เกี่ยวกับการออกจากลิเวอร์พูลของเจอร์เก้น คล็อปป์สั้นๆว่ามันเศร้า รอยคีนตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวที่ว่าเจอร์เก้น คล็อปป์เตรียมลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากคุมทีมมายาวนานกว่า แปด ปี รอยคีนเชื่อว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ได้ทำการตัดสินใจที่ถูกต้องในการเลือกก้าวลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล คล็อปป์แจ้งให้หัวหน้าทีมลิเวอร์พูลทราบถึงการตัดสินใจของเขาในเดือนพฤศจิกายนก่อนที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะในวันศุกร์ โดยอธิบายว่าเขาแค่หมดแรงในการทำงานให้เต็มความสามารถของเขา ผมคิดว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่น่าทึ่งของลิเวอร์พูล เป็นตัวละครที่ยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีก แต่ผมคิดว่าเขาคงตัดสินใจถูก และถ้าเขาคิดว่าเขาจำเป็นต้องหยุดพัก เขาจะพลาดอย่างเศร้าใจ ผมสนุกกับการดูเขาและฟังเขา ผมคิดว่าเขาทำได้ยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีก และไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะต้องสูญเสียครั้งใหญ่ แต่ผมคิดว่าเขาตัดสินใจถูกต้องแล้ว ถ้าเขารู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องหยุดพัก คล็อปป์รู้สึกประหลาดใจเมื่อถูกถามว่าเขาจะเปลี่ยนใจระหว่างตอนนี้จนถึงสิ้นสุดฤดูกาลได้หรือไม่ แบบเดียวกับที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำเมื่อปี สองพันสอง เมื่อเขาตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่จะเปลี่ยนใจ คล็อปป์กล่าวว่าอเล็กซ์ เฟอร์กูสันก้าวลงจากตำแหน่งแล้วเปลี่ยนใจ ผมไม่รู้ ผมเคารพอเล็กมาก แต่ก็ไม่ ถ้าผมได้แชมป์ทุกอย่างในฤดูกาลนี้ มันจะไม่เปลี่ยนใจ ผมจะต้องตัดสินใจ ผมคิดมาอย่างถูกต้องแล้ว มันไม่ขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันใดๆในฤดูกาลนี้ สิ่งที่สำคัญคือผมเห็นว่ามีพื้นฐานที่ดีจริงๆ สำหรับทีมนี้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะมอบมันให้กับคนอื่น คีนซึ่งเป็นกัปตันทีมยูไนเต็ดในขณะนั้น เชื่อว่าไม่มีความคล้ายคลึงกันระหว่างทั้งสองสถานการณ์ จังหวะเวลามันแตกต่างออกไป เขาอธิบาย ผู้จัดการทีมที่ยูไนเต็ดทำได้ตั้งแต่ต้นฤดูกาล และเราจบด้วยการคว้าแชมป์สามสมัยติดต่อกัน บางทีนั่นอาจจะเป็นการตกต่ำไปบ้าง ตอนนั้นผมคิดว่ามันจะส่งผลกระทบต่อห้องแต่งตัวในตอนนั้น เรามีนักเตะที่มีประสบการณ์ เราคิดว่าเราจะผ่านมันไปได้ จากนั้นเขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะกลับมา เราก็แค่ลุยไปกับมัน โปเชตติโน่กล่าวถึงสตาร์แอสตันวิลล่าที่น่าทึ่งนั้นดีจริงๆ ในเกมกับเชลซี มาริซิโอ โปเชตติโน่กุนซือเชลซี เสียใจกับผลงานที่น่าทึ่งของเอมิเลียโน มาร์ติเนส เนื่องจากทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกล้มเหลวในการเอาชนะแอสตันวิลล่าใน เอฟ เอ คัพรอบที่ สี่ หลังจากงานเลี้ยงที่มิดเดิลโบเชลซีถล่มมิดเดิลโบ หกถึงหนึ่ง ในช่วงกลางสัปดาห์ก็เกิดภาวะเท้าบอดอีกครั้ง เชลซีสร้างสรรค์ผลงาน และใช้โอกาสอย่างสุรุ่ยสุร่าย ครั้งแล้วครั้งเล่า ล้มเหลวในการฝ่าฟันทีมแอสตันวิลล่าที่เพิ่งบังเอิญ มีผู้รักษาประตูที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกอย่างเอมิเลียโน มาร์ติเนส เฝ้าเสาประตูให้กับทีมคู่แข่งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ โคล พาเมอร์ และโนนี มาดูเก้ เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นที่ถูกปฏิเสธ โดยผู้รักษาประตูส่วนสูง หก ฟุต สี่ ทำผลงานได้ดี ในเวสต์ลอนดอนทำให้เกิดการรีเพลย์ระหว่างคู่แข่งในลีกสูงสุดทั้งสอง เชลซีและแอสตันวิลล่าเสมอกันใน เอฟ เอ คัพรอบที่ สี่ เกมประเภทนี้เสมอกัน และแน่นอนว่าเมื่อคุณเผชิญหน้ากับทีมอย่างแอสตันวิลล่า มันจะยากเสมอ แน่นอนว่าเราไม่ได้ทำประตู แต่เราสร้างโอกาสได้ โปเชตติโน่กล่าวกับฟุตบอลลอนดอน ผมเชื่อใจและเชื่อมั่นในตัวนักเตะของผมอย่างแน่นอนเล่นแบบนี้เราจะทำสกอร์ได้ เรามาจากวันอังคารโดยที่เรายิงได้ หก ประตู อดีตนายใหญ่ท็อตแนมกล่าวเสริม ผมคิดว่าผู้รักษาประตูเป็นผู้รักษาประตูที่น่าทึ่งมาก เอมิเลียโน เขาเป็นคนดีจริงๆ ใช่ บางครั้งคุณต้องการโชคเพื่อทำประตู ควรจะกล่าวว่า แอสตัน วิลล่า สร้างโอกาสได้มากกว่า สองถึงสาม ครั้ง ทีมของอูไนเอเมรี่มีโอกาสทำประตู สิบสาม ครั้ง เทียบกับเชลซี สิบ ครั้ง โดยสี่กองกลางอย่าง บูบาก้า กามาร่า ยูริตีเลมอง จอห์น แม็กกิน และดักลาสลุย ทำผลงานได้น่าประทับใจเช่นเคย อย่างไรก็ตาม เอเมรี่ก็กระตือรือร้นพอๆกัน ที่จะแสดงความเคารพต่อชายคนหนึ่งที่มีมูลค่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ อาจเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาแบบปอนด์ต่อปอนด์ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของวิลล่า เอมิ มาร์ติเนส ฉายแววอีกครั้ง คลีนชีตมีความสำคัญเสมอ และเอมิเลียโน ผู้รักษาประตูของเราก็ยอดเยี่ยมมาก เอเมรี่แย้งบางส่วนในด้านเกมรับ เราก็ตั้งรับได้ดีมาก เราทำผลงานได้ยอดเยี่ยม และพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เราเปลี่ยนเกมเล็กน้อย และควบคุมเกมได้ การจับสลากครั้งนี้ยุติธรรมสำหรับทั้งสองทีม และเราจะตัดสินการแข่งขันในรอบรีเพลย์ ดอนนี่ ฟานเดอร์เบกทำจุดต่ำสุดใหม่ ในขณะที่การต่อสู้ที่แมนยูไนเต็ดและความล้มเหลวยังคงดำเนินต่อไป ดอนนี่ ฟานเดอร์เบกล้มเหลวในการลงเล่นให้กับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตแบบยืมตัว และได้รับความอับอายเพิ่มเติมจากการโจมตีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดอนนี่ ฟานเดอร์เบกประสบปัญหาในช่วงแรกของการยืมตัวที่ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต กองกลางวัย ยี่สิบหก ปี ต้องหยุดชะงักนับตั้งแต่เขาย้ายจากอาแจ็กมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว สามสิบสี่ ล้านปอนด์ เมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยลงเล่นให้ปีศาจแดง ไปเพียง หกสิบสอง นัดในรอบเกือบ สี่ ปีในถิ่น โอลด์แทรฟฟอร์ด อาชีพการงานที่ยูไนเต็ดของฟานเดอร์เบกก็ล้มเหลวเช่นกันเมื่อเอริก เทนฮาก อดีตหัวหน้าทีมอาแจ็กของเขา เข้ามากุมบังเหียน นักเตะชาวดัตช์เป็นส่วนสำคัญของทีมอาแจ็กของเทนฮากที่เข้าถึงรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก แต่เขายังคงเป็นเงาของนักเตะคนนั้นตั้งแต่สมัยอยู่ที่อัมสเตอร์ดัม ในความพยายามที่จะจุดประกายอาชีพของเขา ดอนนี่ฟานเดอร์เบกได้เข้าร่วมทีมไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมในบุนเดสลีกาแบบยืมตัวจนจบฤดูกาล หลังจากเล่นให้ยูไนเต็ด เพียงสองครั้งในฤดูกาลนี้ ข้อตกลงของเขา มีออปชั่นในการย้ายแบบถาวร ในช่วงฤดูร้อนประมาณ เก้าจุดห้า ล้านปอนด์ และเพิ่มขึ้นเป็น สิบสอง ล้านปอนด์พร้อมส่วนเสริม แต่ดูเหมือนว่าการต่อสู้ในช่วงแรกของเขา อาจทำให้ตัวเลือกนั้นถูกหยิบยกขึ้นมา ฟานเดอร์เบกลงเป็นตัวจริงทั้ง สาม เกมของแฟรงก์เฟิร์ตนับตั้งแต่ย้ายมา โดยลงเล่นเพียง หนึ่ง ชั่วโมงในเกมเยือนชนะ แอร์เบไลซิก หนึ่งต่อศูนย์ และเสมอกับดาร์มสตัดท์ สองต่อสอง แต่เขาอยู่ในช่วงพักครึ่งแรกกับไมน์ เมื่อวันศุกร์ คืนก่อนที่มาริโอ เกิร์เซ่ยิงประตูชัยให้แฟรงก์เฟิร์ตได้รับ สาม แต้ม เมื่อลงเล่นในตำแหน่งหมายเลข สิบ ฟานเดอร์เบกต้องพบกับฝันร้ายในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก ก่อนที่เขาจะถูกแทนที่และสถิติของเขา ดูน่าสยดสยอง เขาสัมผัสบอลได้เพียง สิบสี่ ครั้ง และพยายามจ่ายบอล แปด ครั้ง แต่ทำได้เพียง ห้า ครั้ง เสียการครองบอล หก ครั้ง และสกัดบอลสำเร็จเพียงครั้งเดียว ฟอร์มของนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไม่ใช่ข่าวดีสำหรับเทนฮากและยูไนเต็ด ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นส่วนเกินที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ฟานเดอร์เบกยังคงอยู่ภายใต้สัญญาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และฟอร์มปัจจุบันของเขา ไม่น่าจะดึงดูดทีมอื่นใด ที่สามารถเห็นยูไนเต็ดชดใช้ค่าเหนื่อยจำนวนมากที่พวกเขาจ่ายให้กองกลางรายนี้ในตอนแรก เพื่อนๆ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ